สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีนะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ก็มาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ของพี่โจ้เขานะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับ สายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับผม นี่ครับ ก็วันนี้แวะมาชมหลังที่เปิด ศูนย์การเรียนรู้ไปนะครับนี่ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมครับว่าจะมีอะไรให้ชมครับวันนี้ไปเลยครับผม นี่จะเป็น เทพอัสดินนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับของห้องพี่โจ้เขา นี่จะเป็นคาถานะครับ นี่ นะครับ ท่องตามนี้เลยนะครับ เป็นคาถาของเทพอัสดินนะครับ แล้วก็ท่องแล้วก็อธิษฐานเอานะครับผม นี่ครับ เอกสารที่จะต้องส่งไปนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ที่ศูนย์อัสดินนะครับ ศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับผม นี่ครับที่จะส่งไปทางกรุงเทพนะครับ จะมี นี่ครับแบงค์ของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ รูปภาพของเทพอัสดินนะครับ ผมนี่จะเป็น ที่ระลึกนะครับ ที่จะต้องส่งไปให้นะครับนี่ พิธีเปิดการศูนย์การเรียนรู้
ถ้าใคร อยากได้ก็เขียนมาเลยที่อยู่
ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เขียนมาเลยที่อยู่เขียนมาจากทางไหนครับผม
กรุงเทพก็เขียนทางนู่นมาเลยจากกรุงเทพ
อ
ใครอยู่ที่ไหนก็เขียนที่เจ้าของมา
๋ อคือถ้าใครอยากได้ก็คือเนี่ยอยากได้เซตเนี่ยคือมีรูปภาพนะครับ แล้วก็ มีนี่ใช่ไหมครับ
ได้สามอย่าง
คือ 3อย่างแล้วก็ด้ายแดงอีกอันหนึ่ง
ได้แดง
อ๋อเป็นด้ายมงคลด้ายแดงอีกอันหนึ่งนะครับ
แล้วเขียนชื่อที่อยู่ทางนู่นแล้วก็ใส่ซองส่งมาให้
อืม
ถ้าเดี๋ยวทางนี้ก็จะส่งต่อ
โอ้ ก็ นี่นะครับใครไม่เคยเข้ามานะครับ ลองเข้ามาแวะชมได้ เพราะว่าคือจะมีคนดูแลตลอดเนาะ ใช่จะมีคนดูแลตลอดครับ ก็เข้าลองแวะเข้ามาดูแวะมาเยี่ยมเยียนดูครับผม ใครไม่เคยมากลับไปอาจจะได้โชคได้ลาภนะครับ
ใช่ ใครอยากได้งวดนี้ก็มา
ดู อย่างผมนี่ครับว่ามาที่นี่นะครับ ก็นี่ครับ จะมีเทพอัสดินอยู่นะครับ แล้วก็มีคาถาท่องตามนี้เลย นี่ครับ เทพอัสดินนะครับ ที่อยู่ที่ศูนย์อัสดินนี่ครับ แล้วก็จะเป็นคาถา นี่ครับ ให้ท่องนะครับ ใครไม่เคยมาก็ลองมานะครับ อันนี้จะอยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับ นี่ครับ ศูนย์จะตั้งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้อัสดินนะครับ บ้านหนองไผ่นะครับ หมู่ที่ 9 ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ ก็นี้เบอร์โทรนะครับผม ก็ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ ก็โทรไปตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0821524749 นะครับ ถ้าใครอยากแวะเข้ามานะครับที่ศูนย์ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ ลองแวะมาชมได้นะครับผม เดี๋ยวกลับไปจะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่อ้อมสายสิญจน์นี่คืออะไรครับนี่ อ๋อ นี่น้ำมนต์นี่ครับ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เท่าทูบศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้77จังหวัด อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์77จังหวัดนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ
มาเมื่อถูกจังหวัดเลย
อ๋อ นี่เป็นน้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นี่ อ๋อ นี่ เขาเรียกอะไรนะ เท่าทูบนะครับ 77 จังหวัด นี่ครับ ผมเปิดมามีแสงสว่างเลย สะท้อนเข้าเต็มๆเลยครับนี่ นี่ครับ ส่องไปที่เท่าทูบพอดีเลยครับ นี่ผมเปิดฝานะครับ จริงๆตามหลักมันจะต้องมืดนะครับในโอ่ง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ วันนี้มาเจออุจังคนสวยด้วยนี่ครับ ช่องอุจังพาเพลินใช่ไหม ใช่เนาะ
จางพาเพลิน
อ๋อ ใช่ครับ ช่องอุจังพาเพลินนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วย
นี่มาเจอเขาที่ศูนย์อัสดินด้วย มาเจออุจังพาเพลินพอดีครับ ช่องอุจังพาเพลิน นี่ครับผม นี่นะครับผมมาอยู่ตรง กลางลานนะครับกลางลานที่ทำพิธีเปิดศูนย์อัสดินนะครับ นี่ครับเป็นกลางลานนะครับที่ จะมีแผ่น ทองแผ่นอะไรนะครับที่ว่าเขาเรียก ของศักดิ์สิทธิ์นะครับมวลสารเขาเรียกเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นแผ่นเป็นอะไรที่อยู่ใต้นี้ครับจะอยู่ด้านล่างของฐานนี้นะครับนี่ ครับจะเป็นด้านล่างของฐานเทพอัสดินนะครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ นี่ครับ นี้เป็นฐานแล้วก็เดี๋ยว องค์ของเทพอัสดินนะครับจะหล่ออีกประมาณสัก5 เดือน4 เดือนประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเอา องค์เทพอัสดินนะครับมาไว้บนฐานนี้นะครับก็จะมีพิธีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นตรงทางเข้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็มาพบกับอูจังพาเพลินพอดีครับนี่ ฝากติดตามช่องอูจังพาเพลินด้วยนะครับ นี่ครับ พอดีเขาก็มาที่ศูนย์อัสดินเหมือนกันนะ มาพบกันเฉยครับ
พบกันเฉย ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
<laughs> นี่ครับ
FCO สายลุย ฝากติดตามช่องอุจังพาเพลินด้วยจ้า
นี่ครับใครไม่เคยมานะครับลองมาดูนะครับศูนย์อัสดินศูนย์การเรียนรู้นี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็เข้ามาก็จะรู้สึกว่ากลับไปอาจจะชีวิตเปลี่ยนนะครับผมก็เหมือนผมนะครับผมกับ นี่ครับ อุจังพาเพลินกลับไปก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับจากเมื่อก่อนนะครับไม่ค่อยมีผู้ติดตาม แล้วก็ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นแต่ตอนนี้เหมือนกันเลยครับสองคน มาที่สถานที่ศูนย์การเรียนรู้ของพี่โจเขานะครับ ยอดวิวขึ้นครับผู้ติดตามขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ สำหรับ คนที่เข้ามาติดตามนะครับอูจังพาเพลินกับโอสายลุยนะครับ แล้วก็ มาถ่ายกับพี่โจแล้วก็มาถ่ายที่ศูนย์การเรียนรู้ของพี่โจนะครับช่องสุรินทร์ทีวีนะครับพี่โจเขาจะทำอยู่ช่องสุรินทร์ทีวี ก็ใครยังไม่รู้จักพี่นะครับลองไปกดดูนะครับที่ช่องสุรินทร์ทีวีนะครับ พี่เขาจะให้หวยนะครับผมใบ้หวย
ให้แนวทาง
ให้แนวทางนะครับเป็นแนวทาง พี่เขาจะให้เป็นแนวทาง แล้วก็นี่นะครับอันนี้โครงการของพี่เขานะครับผม ช่องสุรินทร์ทีวีนะครับ นี่ครับผมเข้ามาที่นี่ก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก็กลับไปก็ชีวิตดีขึ้นนะครับใครยังไม่เคยมาลองมาดูนะครับผม นี่เป็นฐานครับดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็มา ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาติดตามชมเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอพี่โจยิ่งดีนะครับ นี่นะครับแต่วันนี้พี่โจไม่อยู่ก็ ดูประมาณ บ่อนี้จะใส่เหรียญ9 บาทนะครับนี่ ครับปลาเยอะด้วย เดี๋ยวผมหาเหรียญก่อน โอ้ อันนี้หัวอาหารปลาอ๋อเราโยนไปอธิษฐาน9 บาทใช่ไหมครับ9 บาทแล้วก็โยนไปได้บ่อ
เราก็โยนเงินลงบ่อ9 บาทแล้วก็ให้อาหารปลา
อ๋อ แล้วก็ให้อาหารปลา
จ้า
เราอธิษฐานจิตอยู่นี่นะครับเราค่อยโยนลงในบ่อนะครับ บ่อนี่เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์นี่ครับข้างหลัง
ก็เห็นเขาว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปลาเขาก็ไม่ให้เอาขึ้นมากินไม่ให้จับไม่ให้อะไรเลี้ยงจนมันจะ
อ๋อ
ตายเองมัน
คือปลาบ่อนี่นี่ให้ตายเองเลย
ให้เขานั่นเองเขาเหมือนงัวนั่นแหละให้เขาตายเอง
อ๋อ อ๋อเหมือนงัว
ไม่ให้เอาขึ้นมาฆ่าไม่ให้กิน
อืม คือให้อยู่อย่างงี้ตายไปในนี่เลย
ให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
แล้วแต่เขา
ก็แล้วแต่เนาะธรรมชาติเนาะ
นั่นเลยปล่อยธรรมชาติแล้วแต่เขาตัวไหนเขา
นั่นเด้ แล้วแต่ธรรมชาติไป
ออกได้ก็ให้เขาไปไป ตัวไหนเขาไม่ไปก็ให้เขาอยู่ เอาไป
นี่นะครับผมเตรียมเงิน9 บาทจะโยนลงในบ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่โจบอกเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ โยนไป9 บาทนะครับปลาในนี้จะเอากินไม่ได้นะครับปล่อยไว้ตายธรรมชาตินะครับ ก็โยนลงไปนี่ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วก็จะมีอาหารปลานี่ครับ
เออใช่เขายังไม่ได้หายเลย
อาหารปลาเอา หัวอาหารปลาที่เตรียมไว้นะครับ
เออ
โยนให้อาหารด้วยนะครับผม ก็นี่ครับ
อธิษฐานจิตต่อดวงชะตา สะเดาะเคราะห์ อุ๊ย ตาย เลื่อน
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เท่านี้นะครับก็อากาศ เริ่มฝนจะตกนะครับเย็นแล้วผมขอกลับบ้านก่อนนะครับผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ แล้วก็ช่องอุจังพาเพลินด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผมขอกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
ขับปลากระตังคอ
นะครับผมโอเค
เพราะว่าก่อน